นะคะหมัดหมาคืออะไรนะคะหมัดหมาก็คือนะคะอ่ะนะคะอยู่บนตัวหมาก็ดูดเลือดนะคะสูบเลือดสูบสูบสูบเนื้อนะคะของหมาเออเรียกว่ากินเลือดของหมานั่นแหละนะคะอ่าเป็นเป็นอาหารนะคะเรียกว่าเป็นตัวหมัดที่มาเกาะกินอยู่สูบเลือดสูบเนื้อหมาอยู่วันหนึ่งหมาป่วยหมาแก่หมาจะตายแล้วหมัดพวกนี้ก็เรียกว่ารู้ตัวนะคะว่ากูจะต้องหาหมาตัวใหม่แล้วเพราะหมาตัวนี้กำลังจะตายเลือดกำลังจะหมดนะคะก็กระโดดไปหาหมาตัวใหม่นะคะก็เหมือนกับพวกอาชีพแม่ทีมนะคะที่อ่านะคะดูแล้วว่าตรงนี้ไปไม่รอดก็ทิ้งนะคะทิ้งซากหมาไว้ทิ้งซากหมาไว้ปล่อยให้หมามันตายแล้วก็ไปกระโดดเกาะหมาตัวใหม่ค่ะทุกคนเคยเจอ เราเคยเป็นหมาให้หมัดพวกนี้มันมาเกาะตัวเราสูบเลือดสูบเนื้อไปจากเราไหมคะ ใครเคยโดนแบบนี้นะคะพี่กุ๊กไก่ก็โดนมาแบบนั้นนะคะคล้ายๆเลยไม่เคยออกมาพูดรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะตั้งแต่ทำธุรกิจมาวันนี้นะคะมาเปิดหมดเปลือกเปิดความในใจนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงสิ่งที่เราโดนมาแล้วเราเข้ามาทำแบบนี้นะคะเพราะอะไรเออนะคะเราเคยเป็นหมาตัวนั้นนะคะเราเคยเป็นหมาตัวนั้นที่นะคะหมัดเนี่ยมาเกาะเราอยู่แล้ววันหนึ่งหมัดมองแล้วว่ามันไปไม่รอดมันไปไม่ได้ก็สละร่างหมานะคะทิ้งเอาไว้เออนะคะเราก็เกือบล้มตั้งยืนแต่นะคะโชคดีเหลือเกินนะคะที่เรายังไม่ล้มไปทั้งตัวนะคะด้วยขาเรายังยันเอาไว้นะคะมือเรายังค้ำยันเอาไว้ก็ตอนตอนนี้ก็ประคับประคองตัวเองขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยความแข็งแรงของตัวเองแท้ๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณตัวเองนะคะที่ดิ้นรนนะคะดิ้นรนตัวเองจนเอาตัวเองรอดแล้วก็มาเจอนะคะแม่ทีมนะคะที่มีความคิดเดียวกันนะคะแล้วก็โดนเทมาเหมือนกันนะคะก็มาเจอกับโค้ชชัยผู้เซตระบบงานออฟไลน์ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ตอนนี้ก็อยู่ที่ทีมสามเจ็ดห้าเกตริสค่ะทุกคน สามเจ็ดห้าปลอดภัยนะคะ Stock ไม่บวมนะคะเพราะว่าเรารู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เราโดนมานั้นมันมันเจ็บปวดสาหัสนะคะสาหัสสากรรจ์แล้วยุคนี้สมัยนี้นะคะเอ่อการที่เราจะหาเงินแสนได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะการที่เราจะหาเงินแสนได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นเรื่องที่ยากนะคะเราเรียกว่า เอ่อเราใจร้ายไม่พอเราใจดำไม่พอนะคะที่จะให้คนเนี่ยมาลงทุนแล้วเราจะทิ้งเขาไปเราจะให้คุณเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะคะ หน่วยการลงทุนที่ต่ำที่สุดไอ้ที่สูงที่สุดนะคะโค้ชกุ้กไก่รับผิดชอบเอาไว้ให้แล้วทุกคนที่เข้ามาร่วมทีมกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทีมไม่ว่าจะลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าหรือว่าลงทุน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เราก็ใช้แผนรายได้ตัวเดียวกันค่ะ รายได้ที่ได้นะคะในการทำธุรกิจมันตัวเดียวกันแล้วทำไมเราจะต้องให้คุณเนี่ยลงทุนเยอะๆนะคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณทำไม่ได้นะคะคุณทำไม่ได้ขึ้นมาเรานะคะเรียกว่ามันก็เป็น ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะก็จากไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมาร่วมทีมสามเจ็ดห้าลงทุนแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยคุณจากไปคุณก็ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินทุนไม่จมนะคะไม่ต้องสต็อกสินค้าด้วยที่นี่ทีมสามเจ็ดห้า Get Rich เราทำงานเครือข่ายเซตระบบงานออฟไลน์ทั้งหมดขึ้นมาอยู่บนโลกของออนไลน์นะคะอยู่ที่ทีมสามเจ็ดห้า Get Rich ต้องขอขอบคุณผู้เซตระบบสามเจ็ดห้า Get Rich นะคะโค้ชชัยคุณชัยวัฒน์ลายดวงนะคะท่านก็อยู่ในยุทธของโค้ชชัยสามเจ็ดห้า Get Rich สวัสดีหลังจากที่โรคโควิดระบาดนะคะวิธีการทำธุรกิจของงานเครือข่ายนะคะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันนะคะปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันไอเราจะไปหาคนนอกบ้านนะคะจะไปเดินเคาะประตูขายสินค้าแบบนั้นมันทำไม่ได้แล้วนะคะก็โค้ชชัยนะคะก็ใช้ความรู้ความสามารถที่ท่านเคยมีประสบการณ์ทางด้านการทำธุรกิจมาตรงนี้ก็มาเซตระบบงานออนไลน์นะคะเรามาทำขายตรงบนโลกของออนไลน์กับทีมสามเจ็ดห้า Get Rich ปลอดภัยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกท่าน นะคะสามเจ็ดห้าปลอดภัยสต็อกไม่บวมเพราะว่าเรื่องสต็อกเรื่องสินค้านะคะโค้ชกุ้กไก่รับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยการทำการตลาดของเราเราก็ทำกันอยู่บนโลกของออนไลน์ไลฟ์ขายสินค้าไลฟ์สปอนเซอร์คนขายเรียกว่าขายโอกาสเปิดโอกาสให้กับคนที่อยู่บนโลกของออนไลน์เราก็ใช้ระบบ ห้าจี นะคะเราก็ใช้ระบบ ห้าจี นะคะที่จะมาทำธุรกิจตรงนี้กันนะคะใช้ระบบ ห้าจี อ่าเราก็เรียกว่าเป็นทีมแรกๆของบริษัทของชีมูลที่เซตระบบงานออฟไลน์ขึ้นมาอยู่บนโลกของออนไลน์นะคะในทีมสามเจ็ดห้า Get Rich เรียกว่าเป็นทีมที่ก้าวล้ำนำสมัยทันเทคโนโลยีในปัจจุบันอย่างมากมายเลยทีเดียว เข้ามาร่วมทีมกับเราแล้วเราก็จะสอนทุกอย่างที่เราทำได้เราทำได้แบบไหนเราก็จะสอนนะคะธุรกิจที่นี่นะคะคุณจะไม่โดนนะคะโดน motivate หรือว่าโดนล่อลวงนะคะให้มาลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาททำให้ใครเดือดร้อนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็ทำธุรกิจได้แล้วโค้ชกุ้กไก่เองนะคะก็ทำธุรกิจในหน่วยการลงทุนที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะส่วนการสต็อกสินค้าแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแผนรายได้นะคะไม่ได้เกี่ยวกับการตลาดสต็อกสินค้าก็คือรับสินค้าโดยตรงมาจากผู้ผลิตนะคะจากโรงงานผู้ผลิตก็คือบริษัทโกงชีโมนรับมาแล้วก็สต็อกเอาไว้ให้กับทีมสามเจ็ดห้า Get Rich ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องสินค้านะคะทำเกี่ยวกับระบบนะคะระบบงานตรงนี้พุ่งไปเลยนะคะอยากจะออกมาไลฟ์เราก็สอนให้นะคะข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเรามีโรงเรียนนะคะในการเรียนทำธุรกิจนะคะที่ทำธุรกิจกันอยู่บนโลกของออนไลน์สอนให้หมดเลยนะคะสอนให้หมดเลยไม่ปล่อยมือใครเด็ดขาดนะคะไม่ปล่อยมือใครเด็ดขาดหากคุณยังต้องการเราเราอยู่นะคะเราก็จะดูแล นะคะ ดูแลแล้วก็สอนนะคะ สอนวิธีการให้ทั้งหมดนะคะ จนคุณเกิดความมั่นใจแล้วก็ออกมาไลฟ์แบบนี้นะคะอ่ะไลฟ์แรกๆนะคะ เราก็อาจจะติดติดขัดขัดแต่นะคะ เราก็อ่าพัฒนาของตัวเองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ออกมาได้ค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ เราไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังเด็ดขาดค่ะ และตอนนี้นะคะมั่นใจนะคะโค้ชกุ้กไก่มั่นใจว่าตัวเองจะไม่ทำร้ายใคร จะไม่ทำให้ใครผิดหวัง ไม่ทิ้งใครนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ใครเสียใจนะคะ มั่นใจตัวเองแล้วก็เลยออกมาเปิดโอกาส ให้คนที่อยู่ในสังคมโซเชียลเรียกว่าอยู่ในสังคมออนไลน์นะคะ ที่ใช้ระบบ ห้าจี ในการไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้ก็ก็พึ่งออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะคะเห็นเราทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ไม่ว่าจะเป็นแอปสีเขียว ไม่ว่าจะเป็นแอปสีแดงนะคะ คุณก็จะเจอเรา เจอเราช่องทางไหน เจอเราช่องไหนก็ทักเรามาได้เลยว่าอยากจะร่วมธุรกิจนะคะ ดูแล